สวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับ แซ่บนัวครัวCcat มีนำเสนอ ต้มปลานิลฮะ ต้มปลานิล เป็นโตเลยเด้สูตรนี่เป็นโตเลยเขาเอิ้นว่าต้มเปรตปลานิลเป็นโตเลย เครื่อง ข่าตะไคร้ใบบักกูด พริกสดพริกแห้ง หอมแดงทุบ กระเทียม ใบชะม่วงครับมื้อนี้ต้ม ส้มนี่เอาเป็นใบชะม่วงฮะ พอหอดแล้วปุ๊บน้ำเดือดพอดีเลย ใส่เครื่องครับ ใส่เครื่อง เติมเกลือครับ ให้หม้อเดือดต้มเครื่องจักแป๊บโอเคครับผมน้ำเดือด น้ำเดือด สีสันสวยงาม ปลาลงเลยฮะ โอเคครับผมน้ำเดือดเริ่มปรุง พริกแกงครับใส่จักหน่อยเพื่อสีสันของน้ำจะได้สวยงาม น้ำแดงครึ่งตัวใส่พริกแกงแล้วพูดอ่ะ เดี๋ยวผมขอชิมมันก่อนได้ค่อยปรุง เพราะว่าผมเติมเกลือไปหลาย โอ้เด็ด
Wow!
ผงนัว อายิโนโมโตะ น้ำปลา บ่ทันเด็ดปานใดเติมเกลือจักหน่อย หมดเท่านั้นความแซ่บพี่น้องเอ้ย ใบกะเพราครับ หอมเปรย์นะครับหรือผักชีฝรั่ง ใส่ไป เรียบร้อยครับสำหรับ ต้มปลานิลต้มเปรตปลานิล แซ่บนัวครัวCcat